มาพี่น้อง มื้อนี้ช่างอึ่งพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวก่ำ สำหรับข้าวก่ำก็พอเกี่ยวแล้วเนาะครับ ก็ได้พี่น้องอยู่บ้านนี่ล่ะ อยู่บ้านหันโจดนี่ล่ะ พากันมาเกี่ยวซอย ก็หลายคนอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาเกี่ยวซอยช่างอึ่ง ก็แล้วอยู่เนาะครับ มื้อหนึ่งนี่ก็แล้วแล้ว 2 ไร่เนาะครับ สำหรับข้าวก่ำเฮาก็งามพอดีนะครับ พอเกี่ยวพอดีพอดีนี่แหละครับ แก่พอดีพอดีงามๆ นี่แหละ แต่ว่าก็ล้มไปหลายเติบนะครับ บัดนี้พี่น้องหมู่เพิ่นมาเกี่ยวซอยนี่เพิ่นว่าล้มส่ำนี่เกี่ยวง่ายพอดีว่าซั่น บัดนี้หมู่ที่มันยืนน่ะมันสูงโพด มันดึงแล้วมันนั่นได้ยื้อดึงแหมพี่น้อง มันสูงคักหลายนะ มันสูงท่วมหัวเพิ่นพุ้นเนาะ บัดนี้หมู่ที่ล้มๆ นี่เพิ่นว่าเกี่ยวพอดีว่าซั่น ว่าเกี่ยวพอดีเกี่ยวง่าย บัดนี้หอมสยามเหลียวเห็นอยู่พุ้นเด้อพี่น้อง บ่ทันได้เกี่ยวกับน่าน 59 ผู้ที่จองพันธุ์กับช่างอึ่งไว้ก็ใจเย็นๆ เนาะครับ ใกล้ละ ใกล้สิได้เกี่ยวละ เดี๋ยวช่างอึ่ง คันสมมุติว่าเกี่ยวว่าหยังแล้ว ช่างอึ่งก็สิโพสต์ลงนี่ล่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้ติดตาม เพราะว่ามีพี่น้องจองไว้ พันธุ์ไว้นำช่างอึ่งนี่ก็หลายอยู่เนาะครับเนาะ แต่คนบ้านนี้ก็จองหลายเด้พี่น้อง คนบ้านหันโจด บ้านช่างอึ่งนี่ เพิ่นพากันออกไปเบิ่ง เพิ่นพากันไปสะออนเนาะครับ เพิ่นไปเห็นฮวงเห็นหยังมันแล้ว เห็นต้นเห็นฮวงมันแล้ว เพิ่นก็พากันสะออน เพราะว่าเพิ่นเบิ่งใส่กันเบิดแล้ว มันสู้ข้าวพันธุ์นี้บ่ได้ว่าซั่น เพิ่นก็มาจองนำช่างอึ่งนี่หลายเนาะครับ จองไว้หลาย คิดว่าช่างอึ่งสิเหลือข้าวไว้แต่กินบ่หั้นเปียง เพราะว่าพี่น้องจองนำหลายเนาะครับ แต่อยู่บ้านนี้ก็จองหลาย กับพี่น้องที่เบิ่งทางโทรศัพท์นี่ก็หลายเนาะครับเนาะ ก็เป็นอันว่าใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง คันแม่นสมมุติว่าได้เกี่ยวแล้ว ก็สิได้มาตากเนาะครับ ตากแล้วแล้วก็สิมาเป่า เป่าก็ซั่วสิเป่าแล้วเนาะครับพี่น้อง มันก็หลายเติบอยู่ เป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างอึ่งก็จั่งสิโพสต์บอกพี่น้องอีกทีหนึ่ง ว่าผู้ใดพร้อมที่สิมาเอาก็จั่งค่อยมาเอา จั่งค่อยโทรศัพท์ยืนยันกับช่างอึ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้เกี่ยวแล้วเนาะครับ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำเกี่ยวแล้วก็ คนที่จองพันธุ์ไว้กับช่างอึ่งก็ใจเย็นๆ นะครับ ได้แน่นอน เพราะมันหลายอยู่ข้าวก่ำนี่ ข้าวก่ำหลายได้แน่นอน ผู้ใดที่จองนำช่างอึ่งไว้นี่ใจเย็นๆ โลด แต่ว่ารอให้ช่างอึ่งนี่แล้วซะก่อน เพราะว่าอยู่เดี๋ยวนี้มันสิไล่กันหลายแนวโพดเนาะครับ เทิงข้าวก่ำ เทิงน่าน 59 เบอร์ 18 เทิงหอมสยามนะครับ มันก็สิยากๆ อยู่ เพราะว่าซั่วสิตาก ซั่วสิอิหยังแล้วก็สิหลายมื้ออยู่ครับ ตากมาแล้วก็สิมาเป่าอีก มันหลายก็สิได้เป่าอีกหลายมื้ออยู่ ซั่วสิหยิบใส่กระถงใส่กระสอบไว้ให้พี่น้องเนาะครับ ก็ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง ผู้ที่สิจองพันธุ์นำช่างอึ่งอะได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าใจเย็นๆ จักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวช่างอึ่งพร้อมแล้วช่างอึ่งสิโพสต์บอกอีกทีหนึ่ง คันสมมุติว่าลงไปเกี่ยวน่าน 59 ก็สิโพสต์ให้พี่น้องเบิ่ง ไปเกี่ยวหอมสยามก็สิโพสต์ให้พี่น้องเบิ่ง สิให้พี่น้องเบิ่งนำทุกขั้นตอนหมดล่ะ แต่ว่าตอนนี้คือใจเย็นๆ จักหน่อยเนาะครับเนาะ แต่ว่าใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว มันก็เริ่มเนี่ย เหลียวเห็นอยู่นะพี่น้อง หอมสยามก็เริ่มสิเหลืองแล้วล่ะ น่าน 59 ก็เริ่มสิเหลืองแล้ว แต่ว่าตอนนี้เอาข้าวก่ำให้มันแล้วซะก่อนเนาะครับ ข้าวก่ำแล้วแล้ว ข้าวก่ำนี่เกี่ยวมือเบิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเอารถเกี่ยวเกี่ยว มันสิปนอยู่ในรถอะ มันสิไปปนข้าวผู้อื่น คันปนข้าวผู้อื่นแล้วเพิ่นสิขายยาก เพิ่นสิขายบ่ได้เนาะครับ โรงสีมันสิตี เพราะว่าเม็ดข้าวมันดำ ก็เลยเอาคนเกี่ยวนี่ล่ะ ก็ผู้ใดที่จองพันธุ์กับช่างอึ่งไว้ก็ใจเย็นๆ ได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เอาคลิปที่มาเกี่ยวข้าวก่ำนี่มาฝากพี่น้องซะก่อน แต่ว่าไอ้ผู้ที่จองน่าน59กับหอมสยามนี่ก็ใจเย็นๆ เนาะครับ ได้แน่นอนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งความคืบหน้าให้พี่น้องเบิ่ง ไอ้ผู้ที่ติดตามช่างอึ่งอยู่ก็สิว่าช่างอึ่งคือเงียบ แต่คือบ่โพสต์บ่หยังให้เบิ่งอีกว่าไปฮอดไสแล้วนะครับ อันนี้ก็ยากเนาะครับ ช่างอึ่งก็เทิงเฮ็ดงานนำ ก็เทิงอันนี่ล่ะ เกี่ยวข้าวก็รอจังหวะ รอรถเกี่ยว รอหม่องตากนำเนาะครับ มันก็เลยบ่แม่นคือว่าสิเกี่ยวก็เกี่ยวได้โลดนะพี่น้อง ว่าหม่องตากมันก็ต้องรอกันนะครับ ให้เพิ่นตากหม่องมีหม่องตากหม่องว่างก็จั่งสิเกี่ยวได้เนาะครับ คันบ่มีหม่องตากเกี่ยวมาก็บ่รู้ว่าสิไปตากไส ก็มันก็เลยบ่ทันได้เกี่ยวได้เนาะครับ เป็นอันว่าใจเย็นๆ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งความคืบหน้าให้พี่น้องได้ฮู้นะครับ ว่าตอนนี้เริ่มข้าวก่ำเกี่ยวแล้ว บัดนี้ก็เหลือน่าน59กับหอมสยาม แต่ว่าใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว อีกบ่กี่มื้อนี่ล่ะ คิดว่าสิได้เกี่ยวอยู่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ